โอเคครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ประเทศออนท็อปก็มีกาชาเข้า ธรรมดาครับวาสนาคนงบน้อยของผมเหมือนเดิม ยี่สิบห้า ลูก สองร้อย บาท ก็ เอ้ยได้ สองร้อยห้าสิบ สิ นายกแถมให้ ห้า ลูกของขวัญปีใหม่ ก็ขอบคุณนายกประเทศนี้ ประเทศนี้น่ารักนะครับ วันนี้ก็มันเป็นเคสของผมนะ เดินมาแบบไม่มี ไม่มี ไม่ได้ขี่รถมา เดินมาร้านรถเลย ก็คือแบบต้องมาแบบเปิด เปิดเอาที่ร้านรถอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวรีบเปิดดีกว่า เดี๋ยวคนอื่นเอาไปหมดอะไรประมาณนี้ ผมก็ รอบนี้มันมีอะไรบ้างวะ เดี๋ยวรอบนี้ผมดูก่อน เดี๋ยวไปยืนหน้าร้านรถดีกว่าวะ ผมว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า <coughs> ตอนนี้สั่นนะ อยาก ตอนนี้อยากได้นะ ตอนนี้อยากได้รถ ไม่เคยเล่นมาปีกว่า ไม่เคยเปิดได้กาชา เปิดกาชาไม่เคยได้รถเลย จริงๆ ก็เดี๋ยวมันจะมันมีรถอะไรบ้าง ดูนะวะ อ่า ตรงนี้ ก็มี จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า แล้วก็รถอะไรไม่รู้เนี่ย แต่อยากได้จริงๆคือตุ๊กตามีเขียวๆเนี่ย โคตรน่ารักเลย ก็ของประมาณนี้ของที่คุ้มๆนะ ของที่แรอันนี้ก็น่าจะเป็นลำโพงเนี่ย เครื่องเล่น เครื่องเล่นเพลง อันนี้อะไรเนี่ย ชุดนอนกวาง เออ นั่นแหละ ผมว่ามันจะโอเคหรือเปล่าวะ ใครที่ยังไม่ ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมเปิดกาชาตอน อี พี แรกกับ อี พี สอง ผมไปดูนะ ไม่ใกล้เลยนะเว้ย รถอะ อ่า ไอ เจ็ด อะ อันไหนได้ใน อันไหนก็ตามที่อยู่ในเนี้ย ผมก็ว่าโอเคแล้วแหละ ใครมันไม่อยากจะเปิดได้รถวะ จริงป่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองห้าลูกแรกเลย ห้าลูกแรก ห้าลูกแรกว่าจะได้อะไรป่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เอาทีละสองลูกแล้วกัน ขอแบบโดนๆนะเนาะ ตรงนี้ ผมเห็นเขาเปิดได้ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดข้างบนก่อน โอเค อย่างน้อยก็มัน อย่างน้อยก็ไม่มีรถให้ผมที่แบบให้ตกใจอ่ะ เออ แล้วก็เอาสองลูกเหมือนเดิม เอาตรงนี้ หมุนออกมา แล้วก็มามุมนี้ มามุมนี้บ้าง สองอันนี้มันเสียวๆกลัวมีรถมากเลยก็ดู เดี๋ยวไปดูอันนี้ ปั๊บ โอ้โห ไม่มีรถมานะ ของแรก ก็เปิดลูกเดียว เดี๋ยวเปิด เปิด ผมจะเปิดห้าลูกไง หนึ่ง เอางานวันเกิดผมแล้วกัน วันที่ วันที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ ห่างแย่ โอเค ไม่มีรถให้ผมได้ตกใจนะ ก็เปิดไปแล้วห้าลูก ได้เกลือ เกลือจัดอะดูดิเกลือจัดเลยเกลือแบบเกลือมากอะดูดู โอ้ย ก็อยากได้รถนะเนาะเปิดหน้าประตูเลย ร้านรถไม่ได้อยู่ตรงนี้นะผมมาผิดร้าน <laughs> ปกติร้านรถออนร้านรถประเทศออนท็อปมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แต่ผมมาร้าน ที่เขาตั้งทุกประเทศไง มา ลองซ่อมดู อันหนึ่ง เฮ้ยลองซ่อมลองเปิดดูรอบนี้จะรอบละสามลูกนะครับจะเปิดสองรอบสามลูกมียี่สิบลูกสุดท้ายนะครับว่ามันจะเกลือหรือจะจะดวงก็ไปดูกันผมก็อยากได้รถได้แหละ ตรงนี้ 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 โอ้ตกใจสีทอง โอ้โหตกใจสีทองอ่ะคนดูเหี้ยหัวใจผมเต้นโคตรแรงอ่ะเมื่อกี้ติ๊ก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 อ่ะเปิดเจอเนี่ยสีทองอ่ะ เดี๋ยวเอาอีกสามลูกนะ ก็เอาเป็นข้างล่างบ้างสายล่างบ้างปั๊บ แล้วก็สายกลางแล้วก็สายบน ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห เชื่อไม่มีรถคนดูไม่มีรถผ่านเลยคนดูไม่มีรถเลยอ่ะ รอบนี้เดี๋ยวผมเพราะมันเหลือสี่แล้วผมจะเอารอบละสองสองรอบ <coughs> จริงๆผมอยากได้อันนี้นะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อนปั๊บ แล้วก็ มันต้องมีรถสิรถอยู่ไหนวะ วิชาตาทิพย์อันนี้ โอ้โหตกใจสีทอง โอ้โหอันนี้ตกใจหมด ไอ้สองลูก อ่า ไป อันนี้ เห็นเบื้องหลังสีส้มตกใจเลย แล้วก็นี่โอ้โหอะไรเนี่ย ชิคกี้เค้กโอ้ เดี๋ยว นี่ไงมันผมตกใจอะไอ้ตรงอันเนี้ย มันเป็นสีเดียวกันน่ะ อ่ะตรงไหนวะ เออเนี่ยเห็นไหมเออมันเป็นสีทองอะนะมันสีส้มนี่หว่า โอ้ เปิดได้สีทองสักอันเนาะ น่าจะโอเคไปต่อกันเลยสิบลูกสุดท้ายหนึ่งร้อยบาทของเรา อ่ะตอนนี้เราจะเปิดสามลูก <coughs> สามลูกตรงนี้ เฮ้ย อะไรวะน่ะ ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูที่หลัง แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน ตกใจเหี้ยคนดูหัวใจผมเต้นแรงมากอ่ะผมเปิดเจออย่างเงี้ย เหี้ยขอโทษที่พูดคำหยาบแล้วกันเอาแบบนี้ โอ้โห อันนี้อะไรวะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคืออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ ยังใหญ่ มันมีใครอยากจะได้ไหมเนี่ยเออผมจะเฮ้ยรองเท้า ดูดิหัวยังใหญ่อะคนดูว้าว ก็ไปต่อกันเลยรอบนี้ผมจะเปิดทีละลูกคนมันดวงดีอ่ะมันจะเปิดแค่ลูกเดียวเท่านั้นแหละคนดู จริงๆเราจะเปิดแบบนานๆดีกว่าเอาแบบทีละลูกมันก็จะได้แบบ ชิวๆหน่อย ขอเฮ้ยขอสักขอสักคันเฮ้ยคันนี้ แต่ว่ามันมันไม่มีรถมาเลยนะคนดูผมไม่ไม่ไม่เจอรถเลยนะโอ้โหถ้าผมกดนี้นะ เอารอบสองลูกดีกว่า ให้มันทีละสองทีละสองมันจะหมดพอดีเอาไง อ่า จะสิ้นปีละ วันที่สามสิบเอ็ดนับเลยละกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด ขอเถอะว่ะปีใหม่ไทยแลนด์ไป โอ้โห แล้วก็สามเอ็ด วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบหกใช่ไหมสามเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกปั๊บโอ้โหบัตรตู้เซฟโอ้ตกใจแกเห็นสีส้มทีไรผมหัวใจจะวายอ่ะคนดู ก็ไม่เป็นไร เอาอีกสักครั้งหนึ่ง รอบนี้ หนึ่งแล้วเปิดสามเลยดีกว่า <sighs> ผมว่างานวันเกิดผมเหมือนเดิม วันที่ห้า เดือนสี่ มันต้องอยู่สองอันนี้แหละไม่อะไรก็ดึงรถนะผมว่าเปิดเดือนสี่ โอ้โห ถ้ามาอันที่ห้าเมื่อกี้ผมโกรธมากเลยจริงๆ <laughs> ไปสามวันสุดท้ายครับคนดูว่าจะ โชคดีหรือจะเกลือ ขอให้ได้ขอให้โดน อาร์ สามห้า พูดชื่อเต็มๆก็ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า แล้วไปดูกัน นี่ แล้วก็ ทำไมคนเขาเปิดได้กันว่าลูกเดียวเลยเว้ย ที่ตัดผมโอ้แบตเตอรี่ยน อันสุดท้ายแล้วคนดู แล้วอันอันอันเอางี้ผมจะหลับตาหมุนดีกว่าหมุนตึ๊ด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 ปั๊บ โอ้โห ไม่มีรถให้ผมเลยบอกคนดูจริง แต่มันดีอย่างหนึ่งมันไม่มีรถให้ผมผมก็เลยไม่ต้องแบบเสียใจไงที่มันไม่มีรถให้ แต่ผมก็ได้หมวกนี้มาก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็จะไปลองขายกันดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ผมก็ <laughs> จะไปขายข้างนอกแล้วไปเติมต่อโอเคเดี๋ยวถ้ารถยังไม่เปิดถ้ารถยังเปิดไม่หมดเดี๋ยวผมจะเติมต่อนะครับเดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะเพราะว่า ก่อนสิ้นปีนี้ผมก็อยากมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นนะเนาะเหมือนช่องอื่นเขาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยผมด้วยนะครับเฮ้ย จี ที อาร์ มาเห็นไหมโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว